มาย้อนดูจุดเริ่มต้นของความอร่อยกันค่ะ มาเริ่มกันที่ตำเครื่องก่อนนะคะ ก็มีกระเทียม รากผักชี พริกแดงจินดา แล้วก็พริกแห้งคั่วค่ะ นำมาตำหยาบๆนะคะ แล้วก็ลงผัดในน้ำมันที่ตั้งรอจนร้อนค่ะ แล้วก็ทำการผัดพริกกระเทียมจนสุกเลยนะคะ จะได้ไม่ฉุนแล้วก็ไม่เหม็นเคี้ยวค่ะ อย่าลืมใส่น้ำก้นครกลงไปด้วยนะคะ แล้วก็นำซี่โครงหมูอ่อนที่เคี่ยวไว้จนอ่อนนุ่มแล้วนำลงไปผัดค่ะ ใส่น้ำซุปเล็กน้อยนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยเพื่อความกลมกล่อมค่ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำเล็กน้อย ช่วยทำให้สีสวยน่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ตะไคร้ซอยลงไปผัดให้หอมเลยค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ เพิ่มน้ำตาลเล็กน้อยนะคะ ช่วยตัดรสแล้วก็ช่วยทำให้กลมกล่อมยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากที่ผัดจนเข้าเครื่องกันดีแล้ว ก็ใส่ใบมะกรูดฉีกค่ะ พี่กัญเพิ่มพริกขี้หนูสวนไปด้วยนะคะ ทั้งเผ็ดทั้งหอมค่ะ คลุกคลิกคลุกข้าว อ้วนก็อ้วนเถอะ